สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกแคคตัสฟอร์มกอนะคะ ที่เขามีหน่อรอบนะคะ เขาปลูกกันยังไงนะคะ นี่ก็เป็นแคคตัสตัวที่มุมเกษตร ได้ทำการตัดแต่งรากเขาไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็วางเอาไว้พอดีเขาโดนฝนมานะคะ รากเขามาแล้วนะคะ เราไม่ต้องอะไรเลยก็คือวางเอาไว้พอรากเขาแห้งนะคะ เขาก็จะ พออากาศชื้นหน่อยเขาก็จะมีรากนะคะ นี่ก็เป็นรากของเขานะคะ แล้วก็เขาก็มีตุ่มดอกแล้วด้วยนะคะ แคคตัสตัวนี้เป็นแคคตัสดอกสีขาวนะคะ ที่ดอกเขามาค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าของเพื่อนๆไม่มีดอกนะคะ ให้ทำการรื้อกระถางมา แล้วก็ตัดแต่งรากนะคะ วางเขาเอาไว้เขาก็จะ แล้วก็ถึงแม้ว่าตอนที่เราวางเอาไว้เนี่ยเขาจะไม่มีตุ่มดอก แต่เวลาที่เราเอาไปปลูกก็คือเขาก็จะมีตุ่มดอกมาให้เราเห็นนะคะ เราจะมาดูวิธีการปลูกแคคตัสฟอร์มกอกันเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เราต้องเลือกกระถางที่ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ให้ครอบคลุม เขาเรียกว่า ให้ ช่องว่างระหว่างหน่อกับขอบกระถางอย่างน้อย1นิ้วนะคะ เหมือนกับการปลูกแคคตัสหัวเดี่ยวทั่วๆไปนะคะ ต้องเป็นกระถางที่ใหญ่นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ รองก้นกระถางด้วยวัสดุที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ รอบนี้มุมเกษตรก็จะใช้เป็น มะพร้าวสับเหมือนเดิมนะคะ จะเป็น มะพร้าวสับที่ เตรียมเอาไว้นะคะ รองก้นกระถางแล้วก็เพื่อที่จะอุดรูระบายน้ำพวกนี้นะคะ จากนั้นก็จะเติมดินลงไปนะคะ ให้สัก2ใน3นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ออสโมโกสนะคะ ใส่เยอะนิดนึงเพราะกระถางเขาใหญ่นะ ถ้าใครจะใส่ยากันแมลงก็ใส่ได้ในขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็เติมดินลงไป มุมเกษตรจะเติมให้เขาเต็มไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดินเขาจะยุบเวลาเขาโดนน้ำนะคะ แล้วก็จะเอาแคคตัสของเราเนี่ยมาวางไว้นะ วางไว้ให้ตรงๆ เขาจะได้สวยๆนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะกดขอบกระถางดินก็จะยุบลงไปนิดนึงแบบนี้นะคะ เพราะว่าดินของเราค่อนข้างที่จะฟูๆหน่อยนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยใครที่ จะโรยหินประดับนะคะ ก็สามารถที่จะโรยได้ในขั้นตอนนี้นะคะ เวลาที่เราโรยหินประดับนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาหินภูเขาไฟมาโรยให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ สมมุติว่านี่เป็นหินประดับนะคะ เพื่อนๆก็ทำการโรยเข้าไปแบบนี้นะคะ โรยแบบนี้แล้วก็ เวลาที่ เราโรยหินเขาเนี่ยอย่าให้ ปิดหน่อพวกนี้นะคะ เราต้องให้หน่อเนี่ยเขาอยู่เหนือดินนะคะ นี่นะคะ หน่อทุกหน่อเนี่ยให้เขาอยู่พ้นดินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะ
ตัวนี้มันติดชอบมา
เดี๋ยวรากของเขาเนี่ยก็จะ งอกออกมาแล้วก็แทงลงไปในดินเองนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูกแคคตัสฟอร์มกอเนาะ จริงๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหน่อข้างนี้เขาก็จะโตนะคะ พอเขาโตเนี่ยเขาก็จะแบบ ระยะห่างระหว่างตรงนี้กับขอบกระถางระหว่างตรงนี้เนี่ยก็จะเท่าๆกันนะคะ มุมเกษตรเน้นให้หัวแม่เขาอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่สวยนะคะ สามารถที่จะขยับออกมาได้ แต่ยังไงเดี๋ยวหน่อเขาก็โตนะคะสำหรับฟอร์มกอเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นจะปลูกเอาไว้เพื่อที่จะประดับสวนนะคะ หรือว่าในกรณีที่เราเป็นไม้สะสมอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนาะส่วนใหญ่ พวกที่เลี้ยงขายเนี่ยเราก็จะเด็ดหน่อพวกนี้ไปชำเพื่อที่จะขายนะคะ หรือว่าต้นที่เป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็คือเราก็จะ พอเขามีลูกออกมาไซส์นี้เราก็เด็ดเขาไปชำแล้วนะคะ เพื่อที่จะปล่อยขายต่อไปนะคะแต่นี่เป็นฟอร์มกอมุมเกษตรตั้งใจที่จะปลูกไว้ประดับสวนด้วยนะคะเนาะก็เป็นวิธีการปลูกง่ายๆนะคะสำคัญที่สุดก็คือเราอย่าให้หน่อพวกนี้เนี่ยจมลงไปในดินนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้มุมเกษตรทำเขาจมนิดนึงนะคะเขาก็จะเปื้อนๆหน่อยนะคะ ถ้าเราให้เขาจมลงไปในดินเนี่ยเขาก็จะไม่สวยนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคการปลูกแคคตัสฟอร์มกอง่ายๆนะคะ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงๆนะคะสำหรับวิธีนี้เนาะเป็นวิธีง่ายๆที่ ทำออกมาแล้วก็แคคตัสของเราสวยนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาปลูกแคคตัสฟอร์มกอแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะ หรือว่ามีข้อแนะนำดีๆอะไรก็สามารถที่จะแบ่งปันแนะนำกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ